สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมมี ของเล่น ของเล่น
หนึ่ง
กิน
เก้า
ของเล่นกินได้จากญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นของร้านนุชชี่ช็อปนะคะ ที่ส่งมาให้แม่กับเฌอแตม เป็นขนมโมจิ มาดูกันเลย ดูซิมีอะไรมาบ้าง นี่ มีผงผงนะ มีอันนี้เป็นน้ำเหนียวๆนะแม่ว่ามีน้ำเหนียวๆ มีส้อมมาให้ด้วย อันนี้เป็นแข็งโป๊ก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 เท่าที่ดูเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำใส่อันนี้ค่ะ ให้เหนียว
ชอบไป
มาแข็งๆเลยค่ะอันนี้ แอบชิม จืดๆแข็งๆ แกะกันเลยนะคะ สองซอง
แกะ แกะ
แกะหน่อยค่ะ
อันนี้จะไปเหรอ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตหรอกลูก เดี๋ยวดูซิเป็นอะไร หยุดหยุดหยุดก่อน สต็อปปุ
ไม่ลงเหรอ
ไม่ใช่หมูหยอง
หมูหยงจากที่หนาไง มาแล้วสีแม่
Stand up ไหนมาคุยกับแม่สิ อันนี้ไม่ใช่หมูหยองนะ เดี๋ยวหยุดอ่ะ
โอ้ทำไมสีไม่พูดยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแม่ชิมสิแม่ว่ามันคือน้ำตาลนะ อันนั้นจืดๆนะ อันนี้หวานๆนิดๆ มันคือเหมือน น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวสิคะ เราต้องทำให้อันนี้มันนิ่มๆก่อนนะ อันนี้ อันนี้ นี่เดี๋ยวเราต้องเอามาจิ้มจิ้ม
อะไรเหรอ
อะไรเหรอคะ
อะไรเหรอคะ โอเค
ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ เอาส้อมมาให้แม่ชิมก่อน
เอ๊ะ
อืม อืม ช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตจริงๆด้วยล่ะเฌอแตม ยังค่ะ ยัง ต้องเอาน้ำใส่ให้อันนี้นิ่มก่อน อะตามถือนี้ไว้ เดี๋ยวสิ เขาบอกว่าให้เอาน้ำ ให้เอาน้ำพรมๆ ให้เปียกๆ นี่ไง พอเปียกแล้วมันก็จะเหนียวๆแล้วค่ะ เริ่มนิ่มแล้วนี่ อันนี้ ช็อกโกแลตกับน้ำตาลตรงนี้อร่อยเลยล่ะค่ะ นี่เมื่อกี้แม่ชิมนิดๆนะ แล้วนี่เฌอแตมเริ่มทำพังแล้ว เลอะสิคะลูก
อืม
เดี๋ยวสิ นี่เขาต้องกินโมจิ จิ้มช็อกโกแลตใช่ไหม นี่นิ่มแล้วเลย ใส่น้ำแป๊บเดียวนิ่มแล้วค่ะ มาชิมกัน ชิมกันเถอะ เขาก็เอาแป้งอันนี้มาจิ้มช็อกโกแลต
อืม น้ำน้ำบานเป็นอย่างนี้ดัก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 
แล้วก็จิ้มน้ำตาล อืม อร่อย
ก็จะเป็นก็เป็นอันนี้ไป
อืม เฌอแตมอร่อยนะ ชิมกับแม่ไหม มันคือน่าจะเป็นเหมือนแบบ โมจิ มันก็แป้งข้าวเหนียวอะค่ะ นุ่มมากเลยอะ ใส่ช็อกโกแลต เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวแม่ป้อน เนี่ยมา
โอ้จะเป็นจะเอาไง
ค่ะ แต่ว่าใส่ช็อกโกแลตก่อนนิดนึงลูก อืม ใส่ช็อกโกแลตเสร็จก็ใส่น้ำตาลนะ ทีนี้เฌอแตมก็อ้าปาก เป็นไง
อืม
อร่อยไหม
นะคะ
อร่อยนะไหนบอกสิ อร่อยไหม
แต่
สุดยอดไหม
พ่อ
<laughs> เออดี อร่อยดีค่ะ ง่ายด้วย ใส่น้ำปุ๊บนิ่มปั๊บเลย
พ่อ
อ่ะเชิญทานเล่น ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วทำง่ายอร่อย แม่ชอบ ขอบคุณร้าน Gucci Shop นะคะ แล้ว อืม ก็ถ้าน้องๆชอบถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่กับเฌอแตมด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยติดตามกันจะได้เจอกันทุกคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนค่ะ
ตักแก่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีค่ะ